สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันต่ออีกแล้วกับเกม Pokemon Conquest พิชิตภูมิภาครันเซกันเถอะนะครับ จากตอนที่แล้วเราได้พิชิต นี่แคว้นเอเวียของดาเตะมาซามุเนะมังกรตาเดียว ซึ่งใช้โปเกมอนบินไปแล้ว แต่นี้จะบุกแคว้นนี้ครับ ซึ่งใช้โปเกมอนหินนะครับ ของชื่ออะไรเนี่ย โชกุนแกชื่ออะไรวะ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ info โชกุนอุจิยาสึ ชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้นนะ แต่ก็น่าจะมีบันทึกในประวัติศาสตร์แหละ ใช้ไอ้นี่ชื่ออะไรว่าร่างแรกมันชื่อดันโกโร่ร่างสองชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ไม่เป็นไร โปเกมอนภาคหลังๆผมก็จำชื่อไม่ค่อยจะได้ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชม อย่าว่ากันเลยนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะ ทิ้งไว้ได้ ใครรู้ชื่อมันทิ้งได้ใต้คอมเมนต์เลยทุกตัวผมช่วยๆกันช่วยๆกันเราจะจำได้ครับ เพราะโปเกมอนมันเยอะ ที่ผมเตรียมทีมวันนี้ที่จะบุกไปก็เป็นทีม Zirknight เป็นไง ทีมหญิงสาวศักดิ์สิทธิ์เจ๋งไหมฮะ ลองดูครับปะทะโปเกมอนหินน่าจะไหวอยู่ Battle Start กันเลยดีกว่า นักรบส่วนใหญ่ของแคร็กสเปอร์จะมีโปเกมอนหินเป็นคู่หู โปเกมอนน้ำ โปเกมอนหญ้า และโปเกมอนต่อสู้ สามารถโจมตีได้อย่างรุนแรง แต่ว่าโปเกมอนไฟและแมลงก็จะ ไร้ประโยชน์มากเลยอ่ะ โปเกมอนธรรมดาจะโจมตีไม่เข้า ครับผม ขอบคุณที่แนะนำครับน้องโอชิ เลือกมาเลย เลือกเลยครับผม โอเค พร้อมครับ Ready go อ๋อ นี่คือ เวลาที่เราจะได้เข้าร่วมสงครามแล้วสินะ ครับผม รบกวนด้วย แคว้นแคร็กสเปอร์ แคร็กสเปอร์ สวัสดีครับท่านอุจิยาสึ เธอสินะคือน้องส้ม โชกุนที่สามารถพิชิต ปราสาททางตะวันตกได้แทบทุกปราสาทนะ ครึ่งหนึ่งของลอนเซเป็นของเธอแล้ว แล้วเธอจะทำอะไรต่อไปล่ะ ความทะเยอทะยานมากเกินไปมันอันตรายนะรู้ไหม นี่ไม่ใช่ความทะเยอทะยาน หุบปาก ฉันไม่มีเวลามาฟังข้อแก้ตัวโง่ๆของเธอหรอกนะ ใช่แล้วล่ะ ฉันมีเรื่องต้องทำ มาตัดสินกันเลยดีกว่า เอ้า <laughs> พูดน้อยต่อยหนัก จัดเต็มกันเลยดีกว่าครับผม 20 เทิร์นทำอะไรบ้างเนาะ ฉันจะแสดงให้เห็นเองว่าพลังของฉันมันเจ๋งขนาดไหนอะตอนนี้ ภูรินก็ได้เปลี่ยนเป็นภูคูรินไปเรียบร้อยแล้ว ศัตรูอยู่ล้อมรอบเราส่วนเราอยู่ตรงกลางครับผมมันก็ ไม่สิก็เหมือนจะอยู่ด้านหนึ่งอะเนาะ ครับ ฉันมีบางสิ่งที่จะต้องปกป้อง นั่นคือเหตุผลในการต่อสู้ของฉัน และฉันจะต้องขอโทษเธอไว้ก่อนเลยฉันจะไม่ออมมือเด็ดขาด ครับผม ต้องเอาส่งคนไปเหยียบไว้ใช่ไหม โอเคครับ งั้น ฝากด้วยคางิคัตสึ พอเหยียบแล้วประตู3ด้านจะเปิดออก ประตูหินเปิดออก3ด้านโอเคครับผม ทางขวา ผมว่ามันมีกับดักไอ้เนี่ยไอ้ก้อนหินกิ้งนี่มันจะหินกิ้งมาทับเราเนี่ย งั้นเราก็แยกเป็น2สายแล้วกันครับ มันบุกมาแล้วพวกเราจัดการเลย ยังไงดี อ๋อถ้าโจมตีใส่หินหินจะกิ้งตกลงมาครับผม นี่ไงมันดักเราไว้เรียบร้อย โอ้ damage ไม่เท่าไหร่ครับนิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> นี่มันเตะหินใส่เราครับผม ถ้าเราออกประตูเดียวเราก็โดนแค่ทีเดียวไงแต่ถ้าเราออก2ประตูนี่คือโดนเต็มๆเลย โอ้ถ้าออกประตูขวานี่ไม่โดนเลยเนี่ยเสียดายเสียดาย โอเคครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้เจริญ <laughs> ผู้ด้วยปัญญาเดี๋ยว ไซโคคัตเตอร์ โอ้โห ติดคลีด้วย เก่งมากเลยท่านเคนชิน รูโรนิเคนชินซามูไรพเนจร แรงมากเลยท่านซามูไรพเนจร เก็บมันเลย ยิงถึงเปล่าจากด้านล่าง โอ้ไม่ถึงเดี๋ยว ยิงได้ปะโอ้ยได้ด้วยยิงเลยครับผม เก็บหัวหน้ามันก่อนเลยครับอย่าให้รอดไปได้ เอาไม่โดนอีวาก ฉันชอบกลิ่นของสนามรบนะรู้ไหม ในการต่อสู้นี้แหละเอเวอเรสและฉัน จะทำให้โลกกลับสู่ความถูกต้องเอาครับผมจัดการเลย โหมันกันพลังป้องกันมันเยอะครับอีวาก ตีไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยว เราต้องบุกไปทางขวาบ้างนะ โหตีแรงมากเลยไม่เป็นไร ถ้าเราแรงขึ้นนะครับตอนนี้มันบวก4แล้วเนี่ย <laughs> พอลิงเรา80แล้ว คือถ้าเราบุกไปเองนี่ผมว่าแตกทุกเมือง ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะ โอเคครับผมช่วยกันยิงช่วยกันยิง ถ้ายิงมันลุกเล่นเยอะดีครับ ยิงได้หลายมุมด้วย โอ้ติดขี้ ก้อนหินนี้ไม่ใช่หินกิ้งถ้ายิงแล้วจะได้อะไรลองดูดิ ปึ๊บ อ๋อได้โพชั่นโอเค โหแรงมากเลยยิงใส่โปเกมอนต่อสู้เอาจัดไป Zirknight Psychokinesis อย่างแรงครับผม อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง51เองโอ้มันถึก โอ้ยโดนด้วย51จัดเลย <laughs> Psychokinesis อีกทีเรียบร้อย อุจิมาสะนายแพ้แล้ว ปราสาทแคกสเปอร์เป็นของเราแล้ว โอ้โห รู้สึกเหมือนเราจะเก่งเวอร์มากเลยนะอีบุยเราเอ้ยไม่ใช่เอลฟี่ อ้าว ไปกันหมดเลยโอเคครับผม ไม่มีใครเข้าร่วมกันเราทุกคนมีศักดิ์ศรีครับผม เราแพ้แล้วเหรอเอ้า ตอนแรกเราก็แพ้โนบุนากะ แล้วตอนนี้ อ๋อฉันก็แพ้อีกสงสัยฉันจะแก่เกินไปแล้ว โอเค ไม่มีทางเลือก ปราสาทเป็นของเธอแล้วน้องส้ม แต่แล้วคุณจะเอายังไงอะ เราเป็นคนของโนบุนากะ เราไม่มีปราสาทแล้วเราก็กลับไปหาเขานั่นแหละ ฉันไม่ค่อยชอบเจ้าโนบุนากะนั่นสักเท่าไหร่แต่ว่า ฉันก็ไม่เห็นทางเลือกอื่นนะ แล้วเจอกันทีหลังน้องส้ม ฉันหวังว่า สักวันหนึ่งฉันจะแข็งแกร่งพอที่ เอ้า ไม่พูดเยอะครับไปเฉยเลย อ้าว save หน่อยครับผม ตัว save น่ารักนี่เนาะเป็นโลอีบุยกระโดดโอเคครับผม เจอกัน part หน้าเราจะบุก เมืองนี้เลยเมืองความมืดด้วยทีมโปเกมอนนักกล้ามเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันขอบคุณครับที่รับชม